จบ
ปุจฉาครับ
วิสัชนา
ทำอย่างไรเราจึงจะหลีกพ้นกิจพ้นศีลข้อที่สามได้
หืม
ศีลข้อที่สามว่าไงครับ กาเม ทำอย่างไรจะหลีกพ้นการผิดศีลข้อที่สามได้เพราะอีกฝ่ายหนึ่งนับถือศาสนาอิสลาม และไม่ยอมจบแสดงว่ากำลังกาเมกันอยู่ แน่ๆก็เลยปุจฉานี่มาเพื่อจะหยุดไงหลวงปู่ที่เขากำลังมีสติแล้วไง เขาดึงตัวเองกลับมาได้แล้ว ทำยังไงจะไม่ผิดอันนี้วิเคราะห์นะ เนี่ยเขาถึงได้มาจดหมายมาว่าผมตลอดเลยอย่าเอาความเห็นส่วนตัวมาถามเด็ดขาด
ก็ตอบที่
ไม่ได้ ถามหลวงปู่ไม่ได้ถามผมแต่ผมพยายามจะให้นึกภาพออกไงหลวงปู่ไม่ได้อยู่ในโลกีอย่างผมไงนี่ผมก็ช่วยให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้น
แม่ ผู้อธิบายตั้งเยอะขนาดนี้ก็ตอบไปเลย
ปุจฉาครับทำยังไงจะหลีกพ้นได้ข้อสามครับ
เออ เวรกรรม
เวรกรรม
บวช
ฮะ
บวช
ถ้าเขาเป็นผู้หญิงอะ
อ่ะบวชชี
ไม่เป็นผู้ชาย
บวชพระ
หลวงปู่รับเหรอ
เอ้า เขามีคำกล่าวบวชชีเพราะหนีรัก
แล้วบวชพระเพราะ
อกหักเพราะรักชี
นั่นไง มันเป็นอย่างนี้
เราต้องแยกกันไปบวชคนละวัด
อยู่ใกล้กันไม่ได้
เออ
บวชหน้าวัดกับท้ายวัดได้ไหม
เออก็จริงๆแล้วเรื่องพวกนี้มันอยู่ที่ตัวเราอะตบมือข้างเดียวในอากาศมันไม่ดังอยู่แล้วอย่ามาอ้างโน่นอ้างนี่แล้วเถอะ มันมันไม่เกี่ยวอยู่ที่ตัวเรา เราจะยอมให้เขาหรือไม่ยอมให้เขาเท่านั้นแหละถ้าเราไม่ยอมก็คือไม่ยอมยกเว้นมันข่มขืนเอา เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวเราอย่าไปอ้างไปโทษคนอื่น
ถ้าในปัจจุบันกรรมเขาตัดสินใจได้ดีแล้วเขาเด็ดขาดแล้วว่าเขาจะไม่ยุ่ง
ก็แค่นั้นก็จบ
แต่มันเกี่ยวกับเรื่องของอดีตกรรมด้วยไหมครับ
เออกรรมเนี่ยมันต้องมีคู่กรณี คนวันนั้นถ้าหากมันไม่มีคู่กรณีให้พยายามยังไงมันก็ไม่สำเร็จประโยชน์ โดยเฉพาะเรื่องคู่กรรมเนี่ยมันต้องมีคู่กรณี
ครับ
ดังนั้นหนึ่งในในคู่กรรมนั้นเนี่ยมันไม่ไม่สมยอมไม่โอโลมปฏิโลมด้วยไม่ยินยอมด้วยมันไม่สิทธิ์หรอก อย่าไปโทษคนนั้นคนนี้นู่นศาสนานู่นศาสนานี้ไปกระเทือนเขา เอาตัวเราเป็นกับประมาณ
เอาให้เด็ดขาดซะ
เออ จบ
ถ้าไม่ได้ก็มาบวช
โอ้ยสมัยก่อนนี้ฉันยิ่งกว่านี้
โอ้โหเนื้อหอม
โอ้
<laughs>
ประมาณว่านัดไปหลังสวนแล้วก็โดดกอคอหอมแก้มเลยล่ะ
จริงเหรอ
จริง เจออีดอกเข้าไปแล้วไปเลยล่ะ ฉันผลักอกมันลงไปนั่งก้นเจ้าบ่าวอีดอกมันทำงี้ได้ไงเนี่ย มันไปเลย เห็นไหมตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอก
ต้องเด็ดขาดต้องเด็ด
เออขนาดเช้านี่นะนี่เย็นๆนี่เดี๋ยวนี่ป่านนี้โอเลี้ยงมาแล้ว แฝนหน้าบ้าน เช้าก็มาแล้วข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงมาแฝน เออเย็นๆดึกๆก็เดี๋ยวก็ก๋วยเตี๋ยวมาแฝนละทำเราเป็นไอ้นั่นเลยอ่ะเป็นศาลเจ้าเลยล่ะ ไม่กล้ามาให้ตรงๆนะแต่เป็นที่รู้กันว่าของใคร เราก็ไปเดินเก็บเอาทุกวัน <laughs> ไหนๆเขามีน้ำใจแล้วก็กินก็สักหน่อย แต่กินอย่างเดียวนะไม่สนใจ จบ